คุณ เฮ้ยคุณเข้ามาที่นี่ไม่ได้นะ เฮ้ยคุณ เปิดประตูหน่อยดิ ที่นี่มันเขตห่วงห้ามนะ พื้นที่ส่วนบุคคลนะเนี่ย เฮ้ยคุณ เปิดประตูหน่อยดิ โอ้โห มัน มีรู้ไหมเนี่ยว่านี่มันเขตห่วงห้ามเนี่ย เขาไม่ให้คนนอกเข้านะรู้เปล่า นี่เดี๋ยวลุกเล็กลุกเล็ก เล่นยาปะเนี่ย อะไรเป็นอะไร พี่ยาเหรอ
เจวันนี้ไม่ถ่ายงานเหรอ
ไม่มีอะไรต้องถ่ายนะครับ เหมือนจะต้องเร่งของเก่าให้เสร็จก่อน
แล้วน้องฟวงมีถ่ายงานไหมเลือก มวง <laughs> น้องฟวงแบวมากอะเมีย
คุณผู้ชมคะสิ่งมีชีวิตต้องสงสัย SCP-096 ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่คล้ายกับมนุษย์ มีความสูงอยู่ที่ประมาณ 2.38 เมตรวัตถุมีมวลกล้ามเนื้อน้อยมากซึ่งจากการวิเคราะห์มวลร่างกายเบื้องต้นบ่งชี้ว่ามีอาการขาดสารอาหารเล็กน้อย
มันสัตว์ประหลาดอ่ะเออ อะไรวะ ไม่มีผิวหนังเหรอ จริงเหรอวะ
ส่วนแขนนั้นมีสัดส่วนผิดปกติจากส่วนอื่นของร่างกายอย่างชัดเจนค่ะ
อะไรอ่ะ
ซึ่งมีคนอ้างว่าหญิงชายกายหรือ SCP-096 มีชีวิตอยู่จริง
ข่าวฆาตกรรมกันอ่ะ เมื่อคืนที่ ขอนแก่นเราอ่ะ มีการฆาตกรรมที่ห้องน้ำคนตาย
ต้องบอกว่าเรื่องนี้
ฮะ
สองคน
ค่อนข้างน่ากลัว และตำรวจกำลังสืบหาว่าสิ่งมีชีวิตนี้แท้จริงแล้วนั้นคืออะไรกันแน่ทางด้านนักวิชาการออกมาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้น
เออ
อาจจะเป็นภาพจากแสงวิดีโอที่สว่างมากจนเกินไป
แล้วประเด็นนะแบบ
จนทำให้เห็นรูปร่างสีซีดแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังคงมีบางส่วนที่เชื่อว่าเป็นเพียงคนที่ออกมาเดินเล่นพิเรนในยามราตรีเท่านั้น
มันน่าพิสูจน์ตรงที่ว่าเขาบอกว่ามันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตทั่วไปอะ ประเด็นคือมันอย่างเงี้ย
แล้วคุณผู้ชมนะคะ เชื่อยังไง
ไม่ใช่
สยอง
มันไร้สาระ มันคิดขายข่าวเข้าใจป่ะ
แต่ว่ามันพิสูจน์ไม่ได้เลยนะ
อาอูจะไปวิ่งออกกำลังกายไง
อันนี้ไปด้วยได้ไหม
เฮ้ยไปเปลี่ยนกางเกง ทันเหรอ
ดูข่าวเพิ่ม
โอ้ มันไม่มีจริงหรอก
ไม่รู้อ่ะ ดูบ้าเลย
เข้าแล้วออกยากหูโบ ถ้าลงมัก ก็เจ้านะฮักป่านนี้สิไป บรรยากาศโคตรน่ากลัวเลย ไม่แถวนี้มันมืดจังว่าตอนกลางคืน เหมือนฝนจะตกหนักด้วยเนี่ยคืนนี้เนี่ย ฮะ อุ้ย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  เฮ้ย รองเท้าเหรอ ทำไมมีรองเท้าตรงนี้วะ ยังใหม่ๆอยู่เลยอ่ะ โหบรรยากาศวังเวงชิบหาย มือจะสั่นทำไมวะเนี่ย เฮ้ย มีใครอยู่หรือเปล่าครับ รองเท้าใครวะ ฮะ ไอ้เหี้ยเลือดเหรอ เฮ้ย มีรถหยุดตามทางได้ไงวะ คุณทำอะไรอะครับ คุณครับ เฮ้ยทำอะไรอะคุณ เฮ้ย มึงทำอะไรเขาอะ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย มึงเป็นใครวะ อะไรอะช่วยด้วย ตัวอะไร ตัว ช่วยด้วย เชี่ยแล้วเนี่ย
อ้าวคุณ ตื่นแล้วล่ะครับ คุณครับคุณเห็นศพตรงนั้นไหม คุณเกี่ยวข้องอะไรกับศพตรงนั้นไหมครับ คุณครับ คุณตอบผมดิ คุณรู้เรื่องอะไรกับเหตุการณ์ตรงนั้นไหมครับ คุณครับ หมอมาดูสิ คุณครับ เมื่อวานมันเกิดเหตุการณ์คดีฆาตกรรมเกิดขึ้นนะครับ
คุณตำรวจใจเย็นๆก่อนนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ คุณ จำอะไรได้บ้างไหมครับ เกิดเหตุการณ์อะไรบ้างครับพอจะจำได้ไหมครับ คุณครับ
ผม
เป็นเพื่อนครับเป็นเพื่อน
เป็นพี่ผมครับ
ปล่อยเข้ามาครับ
พี่เมย์
อยู่
โอ้เป็นไงบ้างอะเป็นไงบ้างติดต่อไม่ได้เลยอะ
นะครับ
เขาตามหากันให้วุ่นเลย
หายไปทั้งคืนทำอะไรมาวะ
พวกเขาเป็นเพื่อนของคุณเหรอครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
พอดีเมื่อคืนมันเกิดเหตุฆาตกรรมกันขึ้นนะครับเลยอยากรู้ข้อมูลกับตัวของเขา ว่าเขาจะพอจำอะไรได้ไหมยังไงก็รบกวนญาติๆช่วยพาเขาไปให้ปากคำกับตำรวจด้วยนะครับ
ได้ค่ะถ้าเขามีสติแล้วเดี๋ยวพาไปนะคะ
ได้เลยครับ
โอเค
ยังไงก็รบกวนด้วยนะครับ
ได้ครับ
ได้ครับผม
เรา
ขอบคุณครับตำรวจ
ลูกไปก่อนได้ไหม
ไปพี่ไป ลุกก่อนลุกก่อน
เอากลับได้ใช่ไหมครับเนี่ย โอ้โห
พี่ปูแบบ
ไม่ไหวไหม
ยุ่งหน่อย
ไหวไหมไหวไหม
มันมีศพเกิดขึ้นนี่มันมีคนตายพี่ไปทำอะไรมาวะเนี่ย
บาดเจ็บตรงไหนไหมอะ
ดีนะไม่เป็นศพอะ
ไหนว่าไปวิ่งอะ
เข้ารถก่อน
ยัง ได้
โชคดีที่หาเจอตัวเจอเนี่ย เข้าไปก่อนพี่ เกิดอะไรขึ้นวะ ศพเยอะมาก
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย มึงเป็นใครวะ
เอาไม่อยากไปทำไมอ่ะเอาก็ไปเอาอันใหม่สิอยู่ตรงนั้นน่ะ
เอา
อยากให้อาอูกินอร่อยอร่อยไปเอาอันใหม่งู้
โอ้ย
มาแกล้งเรามีทำไมอ่ะ
แล้วแค่นี้จะมาห่วงทำไม เอาไป
ไปสองอันเลยอ่ะ
มันจะมีจริงเหรอวะ อดนอน 15 วัน The Russian Sleep การทดลองอดนอนของรัสเซีย
ในช่วงเวลาแห่งสงครามมีการทดลองนับครั้งไม่ถ้วนด้วยจุดมุ่งหมายที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของมนุษย์ดังเช่นการทดลองฝืนธรรมชาติของการพักผ่อนที่ผลลัพธ์กลายเป็นการปลุกบางอย่างให้ตื่นขึ้นมา การทดลองนี้มีชื่อว่า The Russian Sleep Experiment โดยการทดลองนี้คือให้ 5 คนที่ถูกคัดเลือกมาตื่นอยู่ตลอดเวลาเป็นเวลา 15 วัน โดยอาศัยการใช้แก๊สกระตุ้นและการทดลองเนี่ยจะเป็นการอดนอนยาวนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ 5 วันแรก ทุกอย่างดำเนินไปตามปกติใน 5 วันแรกราบรื่นดีไม่มีอะไรผิดปกติ 9 วันผ่านไป หนึ่งในผู้เข้าร่วมการทดลองเริ่มตะโกนออกมาเขาวิ่งไปวิ่งมาในห้องและเรียกร้องอย่างสุดเสียงซ้ำๆตลอด 3 ชั่วโมงเต็ม 12 วันผ่านไป สถานการณ์มันช่างเงียบงันไร้ซึ่งเสียงหวีดร้องหรือเสียงงึมงำใดๆ 14 วันผ่านไป กลุ่มนักวิจัยได้เลือกทำในสิ่งที่พวกเขาเคยบอกว่าจะไม่ทำเพื่อดูการทดลองพวกเขาใช้ลำโพงอินเตอร์คอมภายในห้องโดยหวังว่าจะได้รับการตอบสนองกลับมา
เราจะเปิดห้องทดลองเพื่อตรวจสอบไมโครโฟนถอยห่างจากประตูและหมอบลงกับพื้นถ้ายอมทำตามแต่โดยดีเราจะยอมปล่อยหนึ่งในพวกคุณให้เป็นอิสระ
เราไม่ต้องการอิสระอีกแล้ว วันที่ 15 ผู้เข้าร่วมการทดลองทำได้แค่ยิ้มและพูดว่าทำไมลืมง่ายนักล่ะ เราก็คือแก เราคือความบ้าคลั่งที่แฝงอยู่ในตัวของพวกแกทุกคน เราคือสิ่งที่พวกแกกล่อมให้เงียบสงบในขณะที่พวกแกพบกับสวรรค์ยามค่ำคืนที่พวกเราไม่สามารถเข้าถึงได้
เชี่ย ตำรวจพวกนั้นอเม
อะไร
แย่แล้วว่ะ
อะไรแย่อะไร
กูต้องไปบอกตำรวจพวกนั้น
ฮะ
พวกเขาอยู่ในอันตราย
เดี๋ยว
เราต้องรีบไป
เดี๋ยวเราเพื่อนเราก่อน
รอไม่ได้อเมไปบอกเพื่อนๆเรารีบตามมาโทรเรียกตำรวจด้วยแล้วตามอูมาโอเคไหมไปจุดที่อเมมาหาอูเมื่อวานนี้ ฟังนะมีสติ
เอาเดี๋ยว อย่าเพิ่งไป เดี๋ยวเอา มีไปด้วยได้ไหมอะ
ต้องรีบแล้วไปเรียกเพื่อนเราให้หน่อย
ได้
สวยแล้ว คุณตำรวจครับ โอ้ยชิบหายแล้ว คุณ เฮ้ย คุณ อะไร คุณตำรวจมีใครรอดไหมครับ เฮ้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะ เสียงใครอ่ะ มีใครได้ยินผมไหม คุณตำรวจ มีใครอยู่ไหม มีใครยังรอดอยู่หรือเปล่า คุณ ตำรวจ ทำใจดีๆไว้ ไม่
นี่
อะไร หนี เราต้องกลับไปที่รถก่อน ไม่มีอะไรหรอก กลับไปที่รถก่อน ใจเย็นๆ ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะเนี่ย เอายังไงดี มันมาจากรัสเซียเลยเหรอ เชี่ย กี่โมงแล้ววะ 6:49 นาที เฮ้ย เดี๋ยวก็ตายกันหมดหรอกเฮ้ย เงียบๆดิ เอาไงดีวะ เฮ้ย เสียงรถตำรวจเหรอ ชิบหายแล้วไง คุณตำรวจครับ คุณตำรวจ ผมอยู่บนนี้ ระวังตัวด้วยครับด้านล่างมี SCP-096
คุณหมายถึงอะไร
โถ่ไอ้รอตรงนั้นเดี๋ยวผมลงไป คุณตำรวจ ชิบหายแล้วไง ช่วยด้วย แม่เอ้ย ตำรวจตำรวจตำรวจต้องแจ้งตำรวจ เฮ้ย อุ้ยมืออย่าสั่นดิ เอ้าพี่เมย์ยังไม่แจ้งเหรอเอ้าลืมไอ้ชิบหายเอ้ย ทำไงดีวะ วิ่งมาไกลขนาดนี้มันไม่ตามแล้วบ้าง เอา ไอ้น้อง ไอ้น้อง มาทำอะไรตรงนี้แถวนี้มันอันตราย เฮ้ย รีบหนีเร็วไปเร็ว